ใช่ค่ะอย่างที่น้องไกด์บอกไปนะคะต้องยอมรับว่าตอนนี้เรื่องของผลผลิตการเกษตรเนี่ยค้าขายยากมากหน่วยทหารก็ลงพื้นที่ไปช่วยนะคะอย่างที่กองพลพัฒนาที่สองโดยกองพันทหารช่างที่สองศูนย์สองกรมทหารช่างที่สองค่ะออกไปรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรจากพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ กองพลพัฒนาที่สองโดยกองพันทหารช่างที่สองศูนย์สองกรมทหารช่างที่สองค่ะได้รับซื้อผลผลิตจากแปลงผักของเกษตรกรอาทิผักบุ้งกวางตุ้งแล้วก็ใบกระเพรานะคะซึ่งได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ปริมาณสั่งซื้อเนี่ยลดลงซึ่งหน่วยได้รับซื้อช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรมีรายได้เป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนซึ่งผักที่รับซื้อจากเกษตรกรนะคะหน่วยจะนำไปมอบช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ตำบลโนนรังอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมาต่อไปค่ะ